สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้านะครับ มาเบิ่งปลานะครับ ลุงเพิ่นเฮ็ดไว้พี่น้องนะครับ ให้มันลงในสาพี่น้องนะครับ ปลาอยู่ไฮ่นี่พี่น้องนี่นะครับ นี่ฮอยมัน มันก็จะขึ้นมาพี่น้องนะครับ ขึ้นมาจากนาเนี่ยพี่น้อง แล้วก็สิเข้ามาในนี่ แล้วก็สิลงไปในสาเนี่ยพี่น้อง ฝั่งนี้นะพี่น้อง อ่ะ ไปลุ้นนำกันเบิ่งพี่น้อง สิมีบ่มีพี่น้องนะครับ แต่ว่าฮอยมันบืนขึ้นมาอยู่พี่น้อง ฮอยมันบืนมาหาสาอยู่นะครับ มันสิลงสานะครับ มันลมหนาวมาแล้วพี่น้อง ไปลุ้นเบิ่งพี่น้อง มีบ่ แต่ปลาค่อพี่น้อง โอ้ย ตัวนี้ นี่ครับผม มีแต่ปลาค่อเลย เริ่มลงแล้วพี่น้อง ปลา นี่ครับ มีแต่ตัวงามครับ โอ้ หมานนี่พี่น้อง เดี๋ยวใส่ไว้ครับ เดี๋ยวเราเลาะเบิ่งครับ ใส่ไว้นี่แหละครับพี่น้อง ถ้ามันหมาน มาเบิ่งไส้พี่น้อง ใส่ไว้เมื่อวาน มีบ่ คือบ่ได้ยินเสียงดิ้น แต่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  มีแต่บักหอยกับกะปูจักโตดอกพี่น้อง ปู เอาไปใส่ลั่น บ่ทันลงดีอยู่ในป่าพี่น้อง นี่ครับ ได้แต่กะปู ว่าแต่ไปใส่ลั่นกับบักหอย ไปครับ โอ้โห กบใหญ่ โอ้